ไม่ทราบว่าจะหัวร้อนไหมครับ ความอดทนมีอยู่แหละตายซ้ำได้ไม่แคร์ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นการตายที่น่าเกลียดแบบไหนอ่ะ มันจะตายแบบน่าเกลียดไหมอ่ะผมไม่รู้ว่ามันตายได้น่าเกลียดขนาดไหนไงเกมเนี้ย Elden Ring ผมคิดผิดหรือเปล่าว่าที่เล่นยาจกนั้นรู้สึกมันกำมาลองไงก็ไม่รู้อะวะ กดผิด <laughs> คือปกติอะคือเราชมวิวอะปกติเราก็จะแบบโดดดูแบบโดดอะไรอย่างเงี้ยดูแบบชอบโดดเล่นอะกด spacebar แบบเล่นอะไอเกมนี้มันโดดกด spacebar แล้วมันถอยหลังอะไม่ทันได้สู้บอสเลยอะตายแล้วอะ บอสยังไม่ทันฆ่าผู้กล้าตายซะแล้ว มาดูกันหน่อย บอสตัวไหน หน้าตาเป็นไงไหนโชว์มา ตัวนี้เนี่ยนะ มันจะดูตลกไปไหม เฮ้ยจับปั๊บปั๊บปั๊บโอเคมันไม่ตลกแล้วผมประมาทเองผมขอโทษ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 ที่ลบหลู่ครับ เนี่ยลบหลู่บอสก็เป็นอย่างเงี้ยแหละไอ้พวกเองอ่ะใครเนี่ยมันต้องมีสักคนแหละแบบที่บอกว่ามาแล้วก็แบบประมาทบอสว่าแบบเอ๊ะบอสมันดูติงต้องจังเลยแล้วก็แบบว่า ไม่เห็นเก่งเลยแล้วก็แบบแหละ <laughs> ไม่น่าพูดถึงตัวเองเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้สับซะน่ากลัวเชียว โอ้ยอีกนิดเดียวแท้ๆฉันไม่อยากแพ้ จังไม่อยากแพ้ ใช่ไหมมันก็ยืนอยู่นี่ อ๋อคนละตัว ป้าติโถ ประมาณนั้นน่าจะได้อยู่ ฝึกการสู้บทมา มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีเหวี่ยง โอ้ยเอาโอ้โหจะง้างนานไปไหนครับพี่ ไว้เอาใจเย็นโอ้โหเอาไม้เท้าตบเลย มากินไอ้จับจับไว้ จงลืมความทะเยอทะยานอันโง่เขลานี้ซะ อุ้ยอุ้ย เอ้ายาหมดแล้วโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย มาสิมาสิโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  มาสิเย้ย โอ้ยถ้าโดนอีกทีแล้วก็โอ้ยจบเหกัน อาจารย์ครับ โอ้ยโอ้ยบอกไว้เลยฉันไม่ยอมตายเพราะแกหรอกนะ เย้ ไม่นับไงรอบเมื่อกี้ไม่นับผมไม่ได้ตายเพราะบอสบอสมันไม่ได้เก่งกว่าผมหรอกเมื่อกี้มันยังฆ่าผมไม่ได้เลยเมื่อกี้ เอางี้เลยใช่ ท่านนะต้องดูซ้าย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโอ้ย อาจารย์นี่ชอบง้างยาวจังเลยครับ เดี๋ยว ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอแบบ <laughs> หลบเก่งใช่ ว่าหลบเก่งเกินไปหน่อย เมื่อกี้หลบเก่งเกินไปหน่อยเลยตกเหว